วันนี้มางานเปิดตัวค่ะ เป็นของขวัญสุดพิเศษทางเคสนะคะทำกับเอ่อดิสนีย์ค่ะ ใช่ วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของสาวเบลค่ะอืม
เป็นสาวกแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้ว
ใช่ชอบอยู่แล้ว จริงๆ ชอบทุกคนเลย ชอบสุดคือน่าจะออโรราปะที่บอกว่า ไม่เจอกันในป่า คืนนี้เลยเออชอบมาก
เออ
เมื่อกี้ได้ร้องเพลงประกอบละครดิสนีย์ด้วย
ใช่ประกอบก็คือเพลง Beauty and the Beast นะคะ ก็ ยากมาก เพราะเป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็แบบเออ จะถูกเนื้อไหมนะ ไอถูกเนื้อไม่เท่าไหร่ ถูกคีย์ไหมนะ
ใครร้องเพราะเพลงอยู่
พอต้องร้องกับทอย
อ่า
โอ
เออเป็นยังไง
ได้ซ้อมกันไหม
้ ซ้อมกันเมื่อกี้ก่อนจะออกมาแล้วก็แบบ
เออเป็นยังไงบ้าง
เอาล่ะ ทอยจะช่วยเราด้วยนะ ถ้าเราเพี้ยนตรงไหนก็ลองทับเลยนะอะไรเงี้ย ทอยก็บอกเหมือนกันว่า โบก็ช่วยทอยด้วยนะ เราก็แบบอ้าวเออ
ก็ ก็ดำน้ำกันไปสองคนก็รอด
เออ
ใช่ช่วยช่วยกัน
อ่ะ ทำถึงคอลเลคชันนี้มันเป็นไงบ้างคอลเลคชันนี้
ชั้นนี้พิเศษยังไงบ้าง
คอลเลคชันนี้พิเศษมาก ๆ ตรงที่ว่าเขาเป็นของขวัญสุดพิเศษนั่นแหละค่ะที่ทำเพื่อทุกคนค่ะ แล้วก็มีแบบว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหมด ห้า คนเลย มีเอ่อเบล ออโรรา แจสมิน
อืม
ใครอีกนะสโนไม่มีสโนไวท์ปะ
ไม่มี
อีกคนนึงเอ่อ
แอน
แอเรียล อ่ะขาดอีกคนนึงนั่นแหละ เออ
มาดูที่งานค่ะ
นั่นแหละมาดูที่งานนะคะทุกคนจัดอยู่ที่
เออ
Central World นะคะ มากันเยอะๆเพราะว่า ห้า คนก็ยังจำไม่ได้เลย
อ่าฝากกันใครใครใครสนใจใครสนใจ
ใช่ค่ะใครสนใจนะคะ เคสตอนนี้เขาก็มีแบบว่า ของขวัญสุดพิเศษให้ทุกคนค่ะมาดูกันได้มาเลือกกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีคอลเลกชันแบบใหม่ๆ มาเพียบเลยค่ะ แล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ มากันเยอะๆนะทุกคน
อ่ะสิบสองล้านแล้วค่ะแฟนผมน่ารัก
ใช่ แฟนผมน่ารัก สิบสอง ล้านแล้วค่ะวู้ไม่น่าเชื่อ
เออ รู้สึกไงบ้าง
ฉลองเรียบร้อย
รู้สึกไงบ้าง
ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะแบบมา คนฟังเยอะขนาดนี้ feel เหมือนแบบ เหมือนซื้อวิวอะ
อืม
เออ
เออ
เนาะ
แฟนคลับคือปั่น
ไม่รู้แต่ว่าหรือว่าเด็กๆเด็กๆฟังกันเยอะมากเพลงนี้เด็กๆเต้นตามกันด้วยเนี่ยแบบ
เออ
แรกๆอาจจะเป็นอากลุ่มแฟนคลับเราแต่หลังๆอะ เด็กๆแล้ว
เออจริงรู้สึกไงบ้างมันขึ้นมันเร็วเหมือนกัน
ดีใจค่ะ ไม่ไม่คาดคิดเลยว่าจะขึ้นมาถึง สิบสอง ล้าน สัก ห้า ล้านก็ดีใจมากละ
เออ
แล้วพอ หก ล้าน เจ็ด ล้านปั๊บเริ่มคาดหวังให้ สิบละ
เออ
พอคาดหวัง สิบปั๊บเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างงี้
หรือจะบอกถึงร้อยเลย
โอ้
อืมถึงนะ
ถ้าถึงร้อย
เออถ้าเกิดยอดวิวขึ้นร้อยล้านทำอะไรดี
เลย เลยเหรอทำเลยเหรอเออเดี๋ยวค่อยคิดได้ไหม ขอขอเวลาคิดก่อนตอนนี้มันกระทันหันไปเผื่อพูดอะไรผิดพลาดแล้วทำไม่ได้ไม่เอา
เออรู้สึกรู้ไงว่าเป็นแบบว่านักร้องดาวรุ่งพุ่งแรง
เอ่อดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นนักร้อง ดีใจค่ะดีใจไม่คิดว่าเพลงเราจะแบบ เอ่อคนชอบได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยยังไม่อยากเชื่อเลย
เออ
ทุกวันนี้ยังคิดว่าหรือว่าช่องซื้อไปอยู่อะ
อุ้ย
แบบนี้ต้องเตรียมมีซิงเกิลที่สองไหม
เตรียมค่ะ ก็กำลังคิดกับพี่แทนอยู่ค่ะว่าจะเป็นแบบ แนวไหนอะไรยังไง เพราะว่าเพลงแรก สิบสอง ล้าน เพลงที่สองห้า
อ่า กดดันไหม
กดดันกดดันพี่แทนด้วยพี่แทนพี่ลิปะพี่คาโตะก็แบบ ยังไงดีสำหรับเพลงที่สองอะไรเงี้ย
แต่พอพี่อะไรกี่ล้านวิว
อเล็กน่าจะ สิบล้าน
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
หมุน
ฟังทุกวัน
เออไอ้
เออ
กด replay replay replay
ไอ้เห็นมีไปโทรไปฉลองไปฉลองกันมาสิบล้าน
เห็นไหมไปฉลองกันสองคน
ใช่ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ฉลองแล้วก็ไปกินข้าวปกติแต่ว่าแบบวันนั้นนะเปิดเจอว่าแบบสิบล้านเราก็แบบ
หาโอกาส
ว้า
สักหน่อยแล้วกัน
ยอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆวันนั้นแค่กินข้าวเฉยๆอะค่ะไม่มีอะไร
คือหาโอกาสในการไปดินเนอร์กันอยู่แล้ว
ใช่ มันเป็นแบบมันเป็นร้านที่เราอยากไปอยู่แล้วด้วยเพราะว่าเขาชอบหิ่งห้อย
อ่า
เออ
อ่า
เออ
ถ้าหญิงว่าเออเลิศ
มองหิ่งห้อย
หิ่งห้อย เขาปกติคือเราจะไปอัมพวาทุกปีอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือไม่ได้ไปเลยก็เลยแบบเออร้านนี้เขามีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเป็นการทำนู่นนี่แบบว่าเออเจ๋งดีอยากให้ทุกคนลองไป
อืม
มีดอกมงดอกไม้อะไรไปมอบให้ด้วยเหรอ
เออเราก็ ซื้อให้อะไรเงี้ยเอออยากให้ สนองความต้องการตัวเองเพราะเราชอบดอกไม้
เออก็ซื้อให้เขาแล้วเขาก็ซื้อให้เราด้วย
ก็เลยซื้อให้เขา
ไม่วันนั้นไม่ค่ะวันวันนั้นก็เราอะเราเลือกร้านเพราะเราชอบร้านนี้เราก็เออเอาดอกไม้ให้เขา
อ่า
อ่า
เพราะว่าไงบ้างคะ
แล้วไปฉลองสิบล้านเขาให้เราเขาให้เราบ้างอะคะ
เขาก็มีเครื่องประดับให้มีเป็นแบบสร้อยคอให้ก็คือพลอยที่เขาทำได้ในรายการคนดีที่ไหน
อ๋อ
โอ้เขาเก็บมาให้อะไรเงี้ยเก็บมาให้
เก็บ
ร่อนมาให้
ดูไม่ลงทุนเนาะแบบได้ของ
พี่เขาร่อนมาให้เลยนะ
อ๋อเขาร่อน
แบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมืองทองเหรอเออหาคำไม่เจอละ
เล่นเกม อ่ะ
เออ
คือร่อนทอง
ไปร่อนทอง
ไปร่อนทองที่ เออนั่นแหละพี่บ่อพลอยอะไรอย่างนั้นอะเออ
ในรายการอ่า ก็เลยได้ร่อนทองมาแล้ว
เสียงแหบปะ
เป็นไหมไม่เป็น
อ่า อ่าล่าสุดเหมือนไปแอลเอิญผู้ชายใน story เรานี่สายแอลผู้เหมือนกันนะ
มันก็ต้องแอลป่ะ
เออคือแทนที่จะเป็นแบบ moment ผู้ชายมาแอลเราไง
เราแอลเขาได้คนเดียว มันก็รักเอยเตยหอมไง
เออ
เออแล้วก็แบบ เออรักเขา
ขออีกทีนะมุกอะไรนะมุกอะไรนะ
พี่ๆได้ฟังกันป่ะได้ดูกันป่ะถามว่าเออ
อ่ะ
ประเทศไทยอยู่ที่ไหน
ประเทศไทยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอยู่ที่
พี่ๆได้ตอบว่าอะไร ประเทศไทยอยู่ไหน ประเทศไทยอยู่ไหน
อ่าถามแล้วเนี่ย
ประเทศไทยอยู่ไหน
อยู่เอเชียเลยพ่อ
ไม่ประเทศไทยไทยอยู่ในไทยอยู่ในเจอ
เธออยู่ในเอเชีย
เธออยู่ในใจ
คิดนานไหมครับมุกนี้
ไม่นานค่ะหนูนั่งก๊อปในเอ่อโซเชียลแล้วก็ถามเขาเล่นๆอะไรเงี้ย
อาการพี่เล็กคือเขินม้วนไปเลยอ่ะ
ไม่ถึงเขินม้วนกำลังงงว่า เล่นอะไรวะ ทำไมต้องต้องมาถามอะไรเขาก็จริงจังอะไรเงี้ยเออ
จริงๆต้องหามุกนี้บ่อยมาเล่นด้วยกัน
ก็ถือว่าก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะเออจะได้แบบว่าเขินๆกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม หรือว่าเป็นมุกเติมความหวาน
ประมาณนั้น
ใครแอลใครมากกว่ากัน
เราละค่ะ
ก็คงเป็นหนูแหละ
เออ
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 หลายคนอาจจะบอกว่าอิจฉาแบบโบที่มีแฟนเป็นอเล็ก เชื่อว่าทุกคนต้องอิจฉาอเล็กที่ได้โบเป็นแฟน
เออ
อันนี้ก็คือเรารับประกันว่าเขาต้องอิจฉา
แล้วเราเป็นนางเอกสายแอลเหรอตอนนี้
แอลเถอะแอลมันจะได้ไม่น่าเบื่อ จะได้ไม่ต้องแบบจริงจังกันมากชีวิต โอ
อืม้อเล็กเขินบ่อยไหมกับมุกเรา
ก็เขินนะ แต่ก็มีนอกจากเขินก็จะแบบ เล่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขายังไม่ค่อยเข้าใจ แต่คือมันเป็นการที่แบบเออจะได้มีอะไรจดจำกันในแต่ละวันอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขาแอลเรากลับยังไงบ้าง
ขำๆก็มีบ้างมีแบบมีบ้างแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ น้อยน้อยอยู่
คือเราทัน
เราถามถามมาตอบไปอย่างเงี้ย
อ้าว
อ๋อแสดงว่ามุกเขาแป๊ก
ไม่แป๊กแต่เราทำให้เขาแป๊ก เพราะเราก็นึกว่าอ๋อนึกว่าเป็นเกมปะ
อ่า
แบบอย่างสีเหลืองอย่างเงี้ยอ่ะ yellow อย่างเงี้ยเออมีดอ่ะ
เยลโล่เออ อีโต้
เออ
เรียกว่าเราสองคนเรียกว่าเราสองคนเป็นคู่รักมุกเสี่ยวอย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่เล่นกันไปจะได้แบบไม่น่าเบื่อในแต่ละวันเลย
อืม
ปีใหม่วางแผนไปเที่ยวไหนสักเขาดาวที่ไหน
ปีใหม่อาจจะไม่ได้ไปค่ะแต่อาจจะไปก่อนช่วงปีใหม่
อืมไปไหนเอ่ย
แสดงว่ามีแผนไว้แล้วใช่ไหม
มีค่ะมี plan ไว้แล้วรอติดตามได้ไหมล่ะเออ
ต่างประเทศอีกแล้วเปล่า
ต่างประอยู่แล้ว
เออ
ประเทศไทยเที่ยวจะครบแล้ว
อ่ะ
อ่า
ทำยัง
โบคะเหมือนล่าสุดเหมือนมีภาพเราแบบไปลองชุดอะไรเงี้ยคนเลยบอกเฮ้ยจะมี
อุ๊ย
เจ้าสาว
ข่าวดีหรือเปล่า
เรื่องนี้
อ่ะที่บอกเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่าง
เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์แต่ว่า ฟ้าเขาอุบไว้ก่อนนะคะฟ้าเขาอุบไว้ รอดูนะคะว่าจะเป็นอะไร
อ่าหลายหลายคนก็คิดไปไกลแล้วนะว่าเราจะแต่งงานอ่ะ
และเขาคิดแล้วว่าเออ
เอ้าก็ไม่แน่หรือเปล่าเออไปวัดตัวจริงเออ
อ่า
ไม่ต้องถาม
อืม
เราบังคับ
อ่าแล้วตอนตอนส่งรูปให้เขาดูเขาเป็นไง
สวย
สวย
ตอบคำอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
เอออะไรคนบอกว่าราศีเจ้าสาวดูจับ
มันก็ อืมสวยอ่ะเราเป็นคนแบบนะใช่ไหมสวยต้องรอดูว่าเป็นอะไรนะ
อ่า
อะอย่าง
พอใส่พอใส่แล้วอยากแต่งจริงเลยไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทุกคนอยากแต่งงานอยู่แล้ว
เออ
เออ
ด้วยวัยตอนนี้ยี่สิบหกก็น่าจะ อีกไม่กี่ปีละเออ
อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือบอกอเล็กเหรอคะ
ไม่ค่ะบอก
บอกอยู่ชั้นสามเนี่ย
เธอ ไม่พูดเล่นพูดเล่นยังยังค่ะยังเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง
เออ อ่ะแต่แต่หลายคนก็เชียร์แล้วก็เร่งตลอดนะคู่เราจะไปงานแต่งงานไหนก็เชียร์ตลอด
ใช่หนูว่ามันก็นั่นแหละค่ะเรามันเป็นคู่ที่น่าเชียร์แหละเออ
อย่างไปงานคุณปู่ก็หวานสุดกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาอีก
และ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เป็นของเราเป็นตลกของคน
เออ อะไรคนบอกว่าคู่เราหวานแย่งซีนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างงี้
เออเหมือนเพื่อนโดนประนามอย่างหนักเลย
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันก็เป็นจังหวะที่แบบเด็กเล่นกันน่ะอ๋อ
อ่า
เออ
เราก็เป็นเด็กเขาก็เป็นเด็กพอเจอกันก็เหมือนเล่นวิ่งไล่จับกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เห็นเห็นเพื่อนเพื่อนที่โพสต์ไอ้ story แซวไหมว่าโอ๊ยจะหวานไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ตีอันนั้นพี่มิ้นใช่ไหมตีพี่มิ้นแรงมาก ตีคืนเลยอืม
อ๋อ
คู่เราคือหวานไม่ตกนะ
มันก็มีตกบ้างฮะ ก็เลยพยายามเติม
อ่า
ตกแล้วก็ค่อยแบบจับขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย เออ ไม่อยากให้มันตกจับ
จับ
จับรีบจับเลย ไม่ต้องรีบเนี่ย
เอออะไรเขาบอกพูดเราหวานหวานไม่เลิกหวานหวานหยดย้อยตลอดเวลา
มันก็ไม่ถึงกับหวานมากหรอก ก็แบบมีกลางๆ มี ตีบ้าง หวานบ้าง จืดบ้าง แต่ก็พยายามทำให้ทุกอย่าง balance กันค่ะ
อืม
ที่บอกว่าจะไปไปกี่วันที่แบบปีใหม่
อาทิตย์เดียวค่ะ ตอนแรกอยากไปสักเดือนหนึ่งแต่ก็กลัวว่าจะไม่ทำมาหากินเลย
ว่างว่างแค่นั้น ผู้จัดร้องแล้วนะ
ก็เลยใช่ก็เลยเอาอาทิตย์เดียวพอ
อ่าแถบแถบเอเชียยุโรปหรือโซนอเมริกาเหมือนเดิม
แถบเอเชียค่ะ
อ่าญี่ปุ่นเกาหลี
พูดขนาดนี้ไม่ต้องรอดูแล้วมั้ง
เออก็อยากรู้ไงเผื่อว่าใครไปหงไปเห็นเขาก็ยังไม่เห็นว่าเธอจะสวีททริปนั้นขนาดไหน
เอาก็ต้องรอดูแบบ
เออ
อยากมีความลับบ้างอยากทำตัวเป็นดารา
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
อยากแบบ เออเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยอยากมีอย่างนั้นบ้าง
อ่าลุ้นไหมลุ้นเซอร์ไพรส์ไหม
รู้เซอร์ไพรส์อะไรแม่ออกแต่งงาน
ทริปเออมีเซอร์ไพรส์
บ้ายี่สิบหก
อ่า
ยี่สิบหกจะรีบมีหลัวเลยเหรอไม่ได้นะ ไม่ได้เราไม่รีบ
จะได้มีลูกเราเร็ว
เออ
มีลูกเร็วๆอีก โอ้โห งานการไม่รีบเลย
อีกสักกี่ปีดีสำหรับเราเองเราคิดไว้ถ้าสำหรับผู้หญิงอย่างเรา
ไม่ได้ไม่ได้ เก้าสามสิบเลยโอ้
อ่า ผู้จัดการบอกสามห้าค่ะ
สามห้า สามห้าเลยเหรอ
นี่จะสามห้า
ไม่น่าจะได้มีลูกแล้วถ้าสามห้า
อ่า
ต้องฝากแล้วต้องฝากแล้ว
ฝากค่ะ
สามห้าเลยอ่ะ
ลูกสามเจ็ด
พี่ว่ามา
โอเค
สามห้าเลยเหรอ
เออ
มีอะไรถามอีกไหมแม่ เราเริ่มสนุกแล้ว เออเริ่มสนุกแล้วเครื่องติด
เครื่องติดแล้วเหรอเครื่องติด
จะถ่ายละครอยู่กี่เรื่องตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายสองเออ เรื่องเดียวค่ะ เรื่องโลกหมุนรอบเธอแต่ว่าที่ถ่ายจบไปแล้วคือใต้เงาตะวันจบ
อ่า
ใช่ค่ะพี่แอนพี่พี่อยากกลับบ้านยังคะแต่อยากกลับมาแล้วสิ
อยากกลับ
ยังยังอยู่ได้อยู่ได้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนิดนึงค่ะอินเสิร์ตไปสวยๆ